มาแล้วโอ้โหรู้สึกว่า แถวๆนี้เนี่ยมันก็น่าเอาชีวิตรอดเหมือนกันนะฮะกับเกม Mist Survival ฮะทุกคน เฮ้ยรู้สึกว่าเกิดมานี่ฮะเราอยู่กับกระท่อมกระต๊อบเล็กๆน้อยๆ <laughs> กระต๊อบใครวะเนี่ยขอดูดิ เฮ้ยกระต๊อบนี้มีของด้วยนะฮะผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะวันนี้เนี่ยเราก็อยู่กันในเกม Mist Survival นะครับผมก็เป็นเกมเอาชีวิตรอดอีกเกมหนึ่งนะฮะที่ผมเนี่ยอยากจะเล่นอีกสักเกมหนึ่งนะครับเป็นเกมเอาชีวิตรอดจากซอมบี้ในม่านหมอกนะฮะทุกคนแล้วก็ซอมบี้กลางคืนนะครับแล้วก็มีพวกโจรด้วยนะรู้สึกว่าเกมนี้เนี่ยมันจะมีในส่วนของพวกคราฟของทำของสร้างบ้านแล้วก็เอาชีวิตรอดนะครับทุกคนแต่อันนี้เนี่ยผมเล่นคนเดียวนะเพราะว่ารู้สึกว่ามันน่าจะยัง ไม่มีระบบที่เล่นหลายคนมั้ง ก็แบบว่าเล่นคนเดียวก่อนเนี่ยทุกคน อะไรวะ ปั๊บเก็บของก่อนแล้วกันนะฮะแต่ตอนนี้เนี่ยคือในช่วงต้นเกมเนี่ยแรกๆเนี่ยผมบอกเลยครับว่าควรที่จะ ฟาร์มของหาของก่อนนะครับแต่เมื่อกี้ กล่องนี้ เอาไปได้ฮะทุกคน โอ้ ผมว่าไปก่อนแล้วกันเนาะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยคือกระเป๋าเราอะครับมันมีแบบว่าแค่นี้นะฮะ <laughs> ช่องแค่นี้เองแต่ประเด็นก็คือว่าอาวุธเราสามารถที่จะเอาติดตัวไปได้ด้วยนะครับแล้วก็มีแบนเดจมีอาหารการกินทุกอย่างครบนะฮะแล้วก็ในส่วนของร่างกายเนี่ยก็จะมีในส่วนของ หลอดชีวิตนะฮะค่าการหิวใช่ไหมฮะค่าน้ำค่าอาหารนะฮะแล้วก็ความเหนื่อยล้าแล้ว stamina นะครับผมแล้วก็รู้สึกว่ามันจะมีระบบในส่วนของ น้ำหนักของสิ่งของด้วยนะฮะน้ำหนักเยอะเกินไปเนี่ยเราก็จะเดินช้าหรือว่า ประมาณว่าอะไรวะถ้ามันหนักเกินไปอ่ะ ก็บรรจุได้ไม่เต็มที่นะฮะเนี่ย แสดงว่าเราจะต้องหากระเป๋านะเพื่อที่จะปลดล็อกช่องแต่ละช่องนะฮะทุกคนแล้วก็ส่วนของอื่นเนี่ยอย่างไอตัวเนี้ย กล่องอะไรพวกนี้ฮะเราสามารถที่จะหาตามทางได้นะฮะแต่ก็ไม่สามารถที่จะเอาไปไหนมาไหนเยอะได้นะครับก็ถือได้แค่อันเดียวนะไป ประเด็นก็คือว่า แมป กด M ไม่มีแมปนะฮะอ๋อ M ก็คือ move สิ่งของนะครับทุกคน ปึ๊บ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 ขอดูซิรถคันนี้มีอะไรเปล่า ข้างหน้านะครับเฮ้ยสามารถกดดูได้มีน้ำมันนะทุกคนแต่ประเด็นคือว่าน้ำมันเนี่ยเราจะต้องมีตัวที่ดูดน้ำมันก่อนก็คือถังน้ำมันใช่ไหม อ๋อโอเคแสดงว่ารถเนี่ยเราสามารถที่จะประกอบรถได้นะทุกคนเนี่ยมีน้ำมันนะฮะมีอะไรวะเนี่ยเครื่องยนต์หัวเทียนแบตเตอรี่ล้อนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ย7 โมงกว่าอยู่นะ ผมว่า7 โมงกว่าเนี่ยซอมบี้น่าจะยังไม่ออกนะครับ ขอดูก่อน มีของเฮ้ยมีแบตเตอรี่เอาไปด้วย ดินสอ ไป ไม่มีละเกลี้ยงละ มีเปล่าตรงเนี้ยไม่มีอะไรซ่อนใช่ไหม โอเคไม่มีนะทุกคน อันนี้บ้านที่เราเกิดตะกี้ใช่ไหม ดินสอเหรอ รู้สึกว่าเราสามารถที่จะอันนี้ได้นะดูแมปนะครับ ผมก็ไปดูข้างนอกมาคร่าวๆนะทุกคนนะก่อนที่จะเข้ามาอัดคลิปนะไม่งั้นเนี่ยผมยังงงนะทุกคน ประเด็นคือว่า กด K นะเราจะได้รู้นะจุดที่เราอยู่นะครับ mark ก่อนละกันปั๊บ location ผมอยู่ตรงนี้นะอ๋อนี่ไงอันนี้คือบ้านตะกี้ปะบ้านเล็กๆตะกี้หรือเปล่านะครับหรือว่าตรงนี้วะ แล้วเราลงอ๋อแสดงว่าตรงนี้มีหมู่บ้านนะทุกคน เนี่ย ผมอยู่ตรงนี้นะ ผมว่าตรงนี้นี่เป็นบ้านเล็กๆตะกี้นะครับแต่ผมเนี่ยจริงๆอ่ะผมอยากได้บ้านก็คือ หลายๆคนก็อาจจะดูผมเล่นเกมสกัมใช่ไหมผมชอบบ้านที่มันริมน้ำทุกคนผมชอบน้ำนะฮะผมว่าตรงนี้เนี่ยเหมาะกับการสร้างบ้านมากเลยครับ ไปดูก่อนแล้วกัน น่าจะเดินย้อนหลังกลับไปไหม แต่ประเด็นก็คือว่า ไอเนี่ย ดินสอครับเวลาเราใช้ดูแผนที่ครั้งหนึ่งเนี่ยมันก็จะหายไปนะครับแสดงว่าเราจะต้องใช้แบบระมัดระวังแล้วก็ ผมว่าต้องใช้ความจำอย่างมากเลยนะ ลองขึ้นไปข้างบนนะงั้นน่ะนี่ไงหมู่บ้านตรงนี้ไงเห็นไหม โอเคย้อนไปเลยแล้วกันครับอย่างน้อยเนี่ยเราจะได้ไปดูนะครับว่าหนองน้ำตรงนั้นเนี่ยมันเหมาะกับการที่จะ เฮ้ย ในเมือง เฮ้ย โอ้โหทุกคนแถวนี้ในเมืองว่ะ แต่ประเด็นก็คือว่าตรงนี้มีซอมบี้เปล่า เสียงมันเงียบๆเนี่ยทุกคน วางก่อนแล้วกันเกมนี้เนี่ยเราไม่สามารถไว้ใจอะไรได้นะฮะทุกคนก็ save ก่อนเลยกัน สามารถ save เกมได้ตลอดเวลานะ <laughs> กันของหายโอเค ต้องกดอาวุธไว้ก่อนนี่อาวุธนะครับ ดูดิ มีซอมบี้เปล่า ไม่มีฮะ โอเค ได้เสริมไอ้นี่อะไรวะเนี่ยเมื่อกี้ machete เหรอ เฮ้ย machete นะครับทุกคนผมว่าเอาแทนขวานเลยแล้วกันฮะขวานเนี่ยผมว่าจะเอาไว้ใช้ตัดไม้ดีกว่าครับ นี่ไง เอา machete ก่อนนะฮะเก็บไว้ ปั๊บ แล้วก็ไอตัวนี้เนี่ยตัว E ผมสามารถที่จะ craft เป็นอาวุธได้1อันนะครับแป๊บนึงนี่ ไม่มีมีดนะ craft ไม่ได้ไม่เป็นไร โอเคฟันได้นะครับ save ก่อนแล้วกัน <laughs> เพื่อบริการไม่ประมาทและปลอดภัยของเราอันนี้คือปุ๋ยฮะปุ๋ยไม่เอาครับตอนนี้เนี่ยยังไม่จำเป็นที่ต้องใช้นะแต่อันนี้จำเป็นแน่นอนค่ะคืออาหารนะฮะ ตอนนี้เนี่ยอาหารและเครื่องดื่มแล้วก็อาวุธเนี่ยสำคัญที่สุดเนี่ยในการเริ่มต้นเกมของเราอะเนาะ โอเคที่เหลือเฮ้ย อะไรวะเมื่อกี้ เห็นแวบๆปิดก่อน ไม่มีอะไรนะ โอเค เดินทางต่อแล้วกันฮะ มันน่าจะมีน้ำนี่ไงโอ้น้ำอยู่ตรงนี้เหรอโอ้โหหมู่บ้านเลยเว้ย เฮ้ย แสดงว่าผมเนี่ยสามารถที่จะทำบ้านชั่วคราวแถวนี้ได้ดิงั้นเนี่ย เดี๋ยวขอดูก่อน ปึ๊บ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 แต่หมู่บ้านหลังนี้ ผมว่าไม่น่าจะมีของนะเฮ้ยไม่ใช่ดิไม่น่าจะมีซอมบี้นะ โอเคไม่เป็นไรผมขอเฮ้ย ไหนๆก็มาแล้วนี่ ขอเคลียร์ก่อนแล้วกัน กล่องใช่ไหมของเรา เอาทุกอย่างใส่ในกล่องให้หมดนะฮะทุกคน น้ำเนี่ยติดตัวไว้ เลื่อย ไอ้พวกเนี้ยเอาไว้ โอเคประมาณนี้แหละมาขอดูในบ้านดิ ผมว่าน่าจะปลอดภัยนะฮะ โอเคบรรยากาศเงียบสงบจังเว้ย มาเคลียร์ของก่อนแล้วกัน ปึ๊บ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 เอ้ย มีของอะไรที่ต้องเอาก่อนครับอันนี้คือเฮ้ยอะไรวะ เฮ้ย เสียงอะไรเมื่อกี้ เฮ้ยระเบิดเหรอ เฮ้ยรู้สึกว่าเมื่อกี้เราได้ของใช่ไหม ถุงมือนะทุกคนถุงมือสามารถที่จะใส่ได้นะครับนี่ ปั๊บนี่เอาใส่เลยแล้วกันเราจะได้มีถุงมือของเรานะครับแล้วก็ สายยางเหรอสายยางยังไม่ได้ใช้ดิเอาไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะฮะ เฮ้ยรองเท้าเอาไปด้วย รองเท้าก็สามารถที่จะใส่ได้เหมือนกันนะครับนี่ไงเอ้า อ๋อฝั่งนี้นะครับโอเคไป อันนี้คือกล่องเหล็กเอาไปด้วย ตอนนี้เนี่ยเราจะต้องหาของเอาไว้ก่อนนะเพื่อที่จะเอาไปคราฟของนะ เนี่ยเดี๋ยวผมไปดูทำเลก่อนนะฮะถ้ามันโอเคเนี่ยผมก็จะปักหลักอยู่ตรงนั้นแหละแต่ถ้าไม่โอเคเนี่ยผมค่อยไปหาพื้นที่ใหม่ๆนะทุกคน แต่เมื่อกี้ได้ยินเสียงรถอ่ะ มันน่าจะมีอุบัติเหตุแถวๆนี้หรือเปล่า แต่ตอนนี้ผมขอค้นบริเวณนี้ก่อน รู้สึกว่ามีหมู่บ้านด้วยนะครับเมื่อกี้เฮ้ยแต่ไม้เนี่ยเราสะสมไม้ได้ใช่ไหม โอเคปึ๊บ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 เอื้อ ดูซิ เมื่อกี้เสียงรถ ได้ยินเสียงรถเมื่อกี้ ใช่ปะ มันน่าจะมีอุบัติเหตุนะฮะทุกคน ปึ๊บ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  โอ้โหแล้วรถเสียงรถแบบอย่างดังอะแล้วมองไม่เห็นด้วย โอเคเดี๋ยวค่อยดูแล้วกันนะครับ ผมขอจัดการเรื่องส่วนตัวก่อนแล้วกันฮะเรื่องชาวบ้านเนี่ยเดี๋ยวค่อยว่ากัน <laughs> ไม่เอา เอ้ยอะไรวะเศษเหล็กเอาไปด้วยแต่ประเด็นก็คือว่ากล่องผมเมื่อกี้ อ๋อนี่ไง ข้างในนี้อะไรครับ โอ้เป็นห้องวิจัยหรือเปล่าไม่ใช่ดิ ปลูกผักนะครับ โอเคเศษเหล็กเก็บ ของแค่จำเป็นก่อนนะ โอเคหมดละ ไปนู่นเลยครับก็คือไปบ้านที่เราจะต้องการนะคือพื้นที่ ที่เราต้องการเนี่ยฮะแล้วก็เดี๋ยวผมจะวิ่งมาดูตรงนี้ใหม่ ขอไปดูน่านน้ำก่อนแล้วกันครับเนี่ยดูดิ เฮ้ย เป็นแหล่ง ทำไมแบบว่าแหล่งน้ำมันดูทุเรศทุลังอะไรอย่างนั้น ทำไมน้ำมันไม่สะ <laughs> น้ำมันไม่สวยเลยครับทุกคน โอ้โห ผมว่าไม่น่าจะ work ครับตรงนี้อ่ะ ใช่ไหม เนี่ยเราอยู่ตรงนี้แล้วอ่ะ มันเป็นน้ำก็จริงนะฮะทุกคนแล้วก็หมู่บ้านอยู่ตรงนี้เลยนะ แต่ประเด็นก็คือว่าน้ำมันไม่ค่อยสะอาดฮะมันไม่ดู สวยงามอะครับ หรือว่าเราสร้างบ้านตรงนี้เลยไหมล่ะ เพราะว่า ไม่แน่ใจว่าเกมนี้เนี่ยน้ำมันจะสะอาดทุกที่หรือเปล่านะครับ แต่น้ำมันก็สีแบบแปลกๆนะ แต่ไม่เป็นไรผมว่า ลองปักหลักแถวๆนี้ก็แล้วกันนะงั้นน่ะผมอยากจะสร้างบ้านแถวๆนี้ครับ แต่ประเด็นก็คือว่าเราจะต้องวางแผนดีๆเลยนะ ขอดูก่อนขอดูก่อนอันนี้ดูแบบชั่วคราวนะทุกคนผมจะดูก่อนว่ามันสามารถที่จะทำได้ไหม โอ้โห เฮ้ย รู้สึกว่าการทำบ้านนี่ก็เอาเรื่องเหมือนกันเฮ้ยมีระบบเลี้ยงหมาด้วยเหรอ <laughs> เฮ้ยไอ้ตัวบ้านเนี่ยก็เป็นเพิงหมาแหงเนี่ยแล้วก็เพิงแบบชั่วคราวนะฮะเป็นบ้านหลังเล็กๆหลังเล็กหลังกลางนะฮะทุกคนแล้วก็แบบหลังใหญ่อะไรอย่างงี้เปล่า โอเคแล้วก็มีแบบพวกรั้วเลี้ยงไก่แน่นอนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ อันนี้ก็เป็นรั้วอ๋อเป็นรั้วเนี่ยทุกคนสามารถที่จะทำรั้วทำอะไรได้นะครับมีบันไดนะฮะมีประตูด้วย โอ้โหมีป้อมปราการด้วยเฮ้ย อันนี้ในกันซอมบี้ป่ะเนี่ย โอเคมีระบบเลี้ยงไก่นะฮะเลี้ยงปลาเลี้ยงหมานะครับแล้วก็ระบบบ้านต้นไม้นะ โอเคบันได พื้นบ้านประมาณนี้นะครับ เนี่ยผมจะลองดูก่อน ถ้ามันสามารถปักลงไปเอ้ยปักในน้ำได้ด้วย เนี่ยฮะ เนี่ยผมก็จะทำบันไดขึ้นมาใช่ไหมปุ๊บ อะไรอย่างเงี้ย เนี่ยสมมติ ขึ้นอย่างนี้บ้านผมอยู่ข้างบนสูงๆเลย ผมจะไม่เอาอยู่ข้างล่างครับเพราะว่าซอมบี้เนี่ยมันวิ่งขึ้นมาได้นะทุกคน คิดว่านะฮะเพราะว่าผมก็ไปดูคลิปคนอื่นมาบ้างนะทุกคนไม่ใช่ว่าแบบเราอยู่จู่โหลดเกมแล้วก็มาเล่นเลยนะครับตอนนี้เนี่ยผมก็คือจะต้องศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมด้วยนะครับเพราะว่าสไตล์ผมก็คือเล่นกากใช่ไหมฮะแต่อยากเล่นนะฮะในเมื่อเราอยากเล่นแล้วเนี่ยเราจะต้องหาข้อมูลเพิ่มเติมไปด้วยนะครับ ผมว่าตรงนี้แหละผมว่าจะลองสร้างบ้านดูนะฮะแต่ part นี้เนี่ยผมยังไม่สร้างบ้านนะผมแค่มาลองดูเฉยๆนะครับแต่อาจจะไปลองสร้างนอกรอบดูนะว่ามันสามารถเป็นไปได้ไหมถ้ามันเป็นไปได้ผมก็จะสร้างบ้านอยู่ตรงนี้ แต่ถ้าเป็นไปไม่ได้ก็ไปหาที่อื่นนะครับเพราะว่าดูจากสถานที่แล้วตรงนี้เนี่ยเป็นจุดศูนย์กลางของเกมด้วยนะครับ แต่อีนี่เนี่ย รู้สึกว่าเอาไว้ตรงนี้แหละ มันน่าจะไม่หาย พอเราไปเจอกระเป๋าอันอื่นหรือว่ากล่องอื่นเนี่ยเราก็ค่อย มาเอาเฮ้ย ค่อยเอามาไม่ใช่มาเอาดิ เอาวางตรงนี้อันไหนที่ไม่จำเป็นเนี่ยผมไว้ที่นี่ก่อนละกัน อันนี้ครบ8แล้วเนี่ยฮะ โอเคเศษเหล็ก5ไม่เป็นไรเอาไว้นี่แหละ เนี่ยที่เหลือเนี่ย พวกผ้าพวกอะไรเงี้ยไม่จำเป็นนะครับไม้ยังไม่จำเป็นเท่าไหร่ อาหารเนี่ยจำเป็นแน่นอนเอาไปด้วย เนี่ยผมก็จะ survey แถวๆนี้ก่อนนะครับทุกคน save ก่อนแล้วกัน <laughs> มาต่อเลยแล้วกันฮะ โอเคผมจะ mark อยู่ตรงนี้แหละนะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ย ผมไปทางที่หมู่บ้านดีกว่าวะหมู่บ้านเนี่ย ไปดูดิ เผื่อว่านะครับ เฮ้ย อะไรวะ อยู่ตรงนั้นนะฮะผมนึกว่าซอมบี้ตายซากนะครับเป็นแบบต้นไม้นะ ประเด็นก็คือว่าตอนนี้เนี่ยเราจะต้องไปที่หมู่บ้านก่อนครับเพื่อที่จะไปเอาของนะฮะทุกคน เอาของเอาอะไรนะอันนี้คืออะไรครับ โอ้โหหมู่บ้านใหญ่ด้วยฮะ แล้วเป็นหมู่บ้านแบบใกล้น้ำของเราด้วยนะทุกคน เออว่ะดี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  ขนของขนอะไรกลับบ้านเนี่ยง่ายหน่อยนะครับ แต่ประเด็นก็คือว่าต้องฟังเสียงดีๆนะ ในหมู่บ้านนี่แหละตัวดีเลยครับ เห็นไหมเห็นไหมอุ้ย2ตัว ซอมบี้ครับ อยู่ในบ้านประเด็นก็คือว่าตอนนี้เนี่ยผมมีแค่มีดนะฮะโอเคงั้นปล่อยให้มันอยู่ในบ้านก่อนแล้วกันครับ ผมจะไม่สนใจมันนะ ปั๊บเฮ้ยเจอปืนไอ้ยะ เอาไว้ก่อนฮะประเด็นก็คือว่าอาวุธยังไม่มีนะ รูดหมดเลยแล้วกันฮะนี่ โอเคฮะได้ปืนละ ได้ล้อด้วยเอาไปด้วย น้ำมันไม่มีแต่ประเด็นก็คือว่าข้างในเข้าได้ไหม ปั๊บ ปึ๊บนี่ไงกระสุนเจอแล้ว เฮ้ย part แรกก็เจอปืนเลยเว้ย ขอดูก่อนแล้วกัน เฮ้ย นี่ มาไหนๆก็นี่ไหนๆก็มาแล้วสิ <laughs> ลองเลยไหมล่ะ แต่ผมว่ายังไหม อาวุธรู้สึกกระสุนแล้วก็มีแค่กระจึกหนึ่ง <laughs> โอเคโอเคก่อนรอก่อนแล้วกัน อย่าเพิ่งห้าวนะฮะ นี่ save ไปเรื่อยๆ โอเคผมหมายหัวไว้ก่อนแล้วกันนะแถวๆนี้โอ้โห ทุกคนมันไม่ได้แค่มี2ตัวนะฮะ ในบ้านเพียบเลยเว้ย ดูดิ โอเคงั้นก็ปล่อยก่อนแล้วกันนะครับ เฮ้ย รู้สึกว่าในบ้านหลังนี้ทำไมมีควันจางๆวะ เป็นสีเขียวๆเนี่ยผมว่าน่าจะมีพิษแน่ๆแหละ โอเคงั้นก็หาบริเวณแถวๆนี้ก่อนนะ ขนของอะไรก่อนไปแล้วกันเจออีกแล้วกระสุน แต่ประเด็นก็คือว่าหมดแล้วอะเต็มอะ ดูดิกระสุนเพิ่มได้ไหมโอเคเพิ่มได้อยู่นะฮะ ใส่ให้หมด มีเปล่าเฮ้ยหัวเทียน ปั๊บ โอ้โหพื้นที่จะเต็มแล้วว่ะ ไม้ขีดไฟจบละเต็มนะฮะกระเป๋า คือตอนนี้เนี่ยผมจะต้องรีบสร้างบ้านสร้างกล่องสร้างอะไรก็ตามที่มันจะมันสร้างกล่องได้ไหม ไม่แน่ใจสร้างกล่องเหมือนสกรรมได้ป่ะนะครับ โอ้โหเต็มแล้วเรียบร้อย เอ๊ะไม่เป็นไรผมขอ survey ก่อนแล้วกันงั้นแน่ survey หน่อยซิบ้านหลังนี้หมู่บ้านนี้นะครับผมว่าตรงนี้เนี่ยน่าจะเป็นพิษแหละ ปึ๊บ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  โอ้โห ฟาร์มได้อะไรวะ เฮ้ยกระบะเหรอ อย่าบอกนะว่า ไอ้นี่ขับได้เหรอ เฮ้ย ใช่เปล่าขอดูดิ ปั๊บ เฮ้ยใส่ล้อได้ เฮ้ยแสดงว่าคันนี้เนี่ยเราสามารถที่จะขับได้นะทุกคน โอเคเลย ใส่ล้องั้นก็ใส่หัวเทียนนี่ไง เหลือน้ำมันแบตเตอรี่นะครับแล้วก็ล้ออีก เฮ้ยโอเคเลยงั้นแน่ แจ่มเลย เนี่ยเริ่มสูงแล้ว เฮ้ยมีหวังเว้ยเฮ้ย อันนี้คืออะไรฮะ เฮ้ย โอ้โหอันนี้ก็เหมาะกับการทำบ้านมากเลยนะครับ <laughs> แต่ผมไม่ชอบบ้านที่มัน NPC เขาสร้างไว้ให้หรือว่าเกมเขาสร้างไว้ให้ครับ มันรู้สึกว่ามันง่ายไปหน่อยครับ เราแบบว่าทำ เราเล่นเกมแบบว่าเอาชีวิตรอดเงี้ยเราต้องแบบอยู่บ้านของเราเองนะทุกคน แต่ประเด็นก็คือว่ามันน่าจะเป็นบ้านที่จะสามารถที่จะทำแบบ มาอยู่โอ้โหอันนี้พร้อมอยู่เลยนะดูดิเห็นไหม พร้อมอยู่เลยนะฮะเนี่ย เอาแค่เฟอร์นิเจอร์เข้ามาก็จบแล้วฮะ <laughs> คือไม่ต้องคิดอะไรเยอะแยะประมาณนั้นน่ะ แต่ไม่เป็นไรครับมันก็ไม่สนุกอะดีเนาะ ไม่เป็นไร เราก็ไปหาบ้านที่แบบ ทำเองดีกว่านะครับมันดูแบบว่า สนุกกว่านะฮะในการเล่นเกมนะแต่ประเด็นก็คือว่า ข้างในมีผีเปล่าวะ เฮ้ยไม่มีผีฮะแต่มีของ รองเท้าเดี๋ยวให้เอาฮะ แต่ผมว่ามันเต็มใช่ไหมเฮ้ยแต่เศษเหล็กเอาไปได้อยู่ครับเศษเหล็กเนี่ยแล้วก็อาหาร เศษเหล็ก อันนี้คืออะไรครับกรรไกร โอ้ขนม มีเสื้อด้วยนะ เดี๋ยวต้องทิ้งก่อนทิ้งอะไรสักอย่างหนึ่งก่อนนะครับน้ำสามารถกินน้ำได้เปล่า น้ำก็จะหมดแล้วนะฮะแต่ไม่เป็นไรกินนี่ก่อนแล้วกันฮะช็อกโกแลต แล้วก็เดี๋ยวใส่เสื้อก่อน ใส่เสื้อตัวไหนดีวะใส่สีฟ้าฟ้าแล้วกัน เฮ้ยไม่ใช่สีฟ้าสีขาวเหรอ ปั๊บแล้วก็ใส่เสื้อไปก่อนเอ้าอยู่ตรงไหนอะ โอเคฮะ เนี่ยจะได้ไม่เขินเนี่ยทุกคน มีฟงมีแฟบนะครับของในแถวนี้เนี่ยผมยังไม่เอาแล้วกันนะเฮ้ยแต่เจอกล่องเลยสิ <laughs> เฮ้ยเจอกล่องเฮ้ยเฮ้ยออกมาดิ เฮ้ย เฮ้ย ออกมาหน่อย เอ๊ะรู้สึกว่ามันติด โอเคออกมาแล้ว นั่นแสดงว่าเราก็เอาของเอาอะไรได้สบายๆแล้วทีนี้ มาผมจะเอากล่องเนี่ยกลับบ้านนะทุกคน โอเค8แล้วเฮ้ยได้ปืนอีกแล้วเนี่ยเมื่อกี้ รีวอลเวอร์เอาไปด้วย เนี่ยกระสุนมีพร้อมนะทุกคนในกล่องเมื่อกี้นะฮะ โอเคอาหารใส่ในกล่องไว้ โอเคยายังไม่จำเป็นต้องใช้ตอนนี้หรอกนะครับอาหารเล็กๆอาหารเล็กเก็บไว้ก่อน น้ำไฟแช็ก โอเครีวอลเวอร์เนี่ยผมใส่ก่อนแล้วกัน ปุ่มลัด3ใช่ไหม ปั๊บเฮ้ยรู้สึกว่าทำไมมันบรรยากาศมันมืดๆงี้วะ อย่านะอย่าบอกนะว่าซอมบี้จะมา เฮ้ย ชัวร์เลยครับ บรรยากาศแบบนี้ฮะเดี๋ยวผมว่าไม่น่าปลอดภัยครับปิดประตู ปิดประตูก่อนเลย <laughs> อย่างแรก อย่าไว้ใจฮะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยซอมบี้มันจะมาก็คือตอนหมอกมาใช่ไหมครับมีหมอกอะไรเงี้ย แล้วก็กลางคืนนะฮะแต่ตอนนี้เนี่ยรู้สึกว่ามันหมอกจางๆมาแล้วแหละหมอกเริ่มแล้วเริ่มหนาขึ้นหนาขึ้นนะฮะซอมบี้มาแน่นอน อาหารเอาไปด้วย โอเคแล้วก็ไล่เคลียร์ก่อนแล้วกัน ปั๊บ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 เก็บให้หมด อันไหนเอาไปได้นะฮะเอาหมดเลย ใส่ในกล่องเอาไว้ กรรไกรรู้สึกว่ามันรวมกันได้หรือเปล่า แต่นี่รวมกันได้นะครับ โอเคอันไหนรวมกันได้เนี่ยผมยังไม่เอาใส่กล่องแล้วกันนะให้มันครบ8ก่อน โอเคปล่อยหมอกออกไปครับปล่อยหมอกมันมาเรื่อยๆนะเดี๋ยวซอมบี้ก็มาเนี่ยครับ แล้วก็ฟาร์มของในบ้านนี้แหละนะฮะก็ยังไม่เปิดประตูแล้วกัน โอเครองเท้าค่อยว่ากันนะ ปึ๊บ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 รู้สึกว่าหมอกในเกมก็เริ่มหนาขึ้นนะฮะฝนแถวแถวบ้านผมตอนนี้ก็เริ่มจะมาแล้วฮะ <laughs> ทั้งในเกมแล้วก็นอกเกมเลยเว้ย ชั้น2ชั้น2ไม่น่าจะมีผีนะไม่ใช่มาแอบอยู่ชั้น2นะมึง แบตเตอรี่มีแล้วเมื่อกี้รอก่อนโอ้โหมีหลายก้อนด้วยนะยังไม่เอาละกันแผ่นไม้ยัง โอเคปิดตายครับ มีเศษเหล็กด้วยแต่อันนี้จำเป็นต้องใช้ครับดินสอเพราะว่าเราจะต้องดูแมปตลอดนะฮะเพราะว่าช่วงแรกๆเนี่ยเราจำพื้นที่ไม่ได้หรอกหมายถึงว่าจำแมปนะไม่ได้หรอก เอ้า ประเด็นก็คือว่า โอเคช็อกโกแลตกินเลยแล้วกันฮะ กระสุนสำคัญกว่านะ มาแล้วดนตรีระทึกขวัญ มันมาแล้วอ่ะแต่ผมไม่กลัวครับเพราะว่าผมอยู่ในบ้านนะทุกคน <laughs> เราโกงความตายนะตอนนี้ แต่ประเด็นก็คือว่าผีมันน่าจะเข้าบ้านไม่ได้เนี่ยครับเพราะว่าเราปิดประตูหมดแล้วนะฮะขอดู สอดส่องหน่อยดิมีให้สอดส่องเปล่า ไม่มีไม่เห็นนะครับ ไม่เห็นซอมบี้เลย โอเคไม่เป็นไร แล้วก็ขนของของเราไปนะครับ น่าจะหมดแล้วมั้ง ลงข้างล่างแล้วกันฮะ ผมว่าน่าจะหมดแล้วแหละ นั่นไงข้างนอกนะเต็มเลย มันก็เดินไปเดินมานะทุกคน โอเคปล่อยมันนะ จริงๆมันสามารถที่จะนอนฆ่าเวลาได้นะครับ ที่ผมดูมานะ โอเคที่เหลือเหรอ โอเคอาศัยแล้วกันฮะอันนี้ก็ยังไม่ได้ใช้ ประเด็นก็คือว่า ใส่กระสุนอีกไหม วิได้อีกนะฮะ โอเค ปืนไหนที่มันสามารถที่จะใส่กระสุนได้ผมก็ใส่หมดเลยแล้วกันครับจะได้บอกว่าประหยัดพื้นที่ด้วยนะ มา ผมว่าไม่มีอะไรแล้วแหละประเด็นก็คือว่าซอมบี้มันก็ไอ้นี่ละผมว่านอนดีกว่าครับ เนี่ยนอนสัก1 ชั่วโมงก่อน เฮ้ยชั่วโมงเดียวไปเลยเหรอ เฮ้ยดีเหมือนกันนะฮะ เซฟก่อนเลยแล้วกัน เรียบร้อย โอเค ผมว่าเอากล่องกลับบ้านดีกว่าเพราะว่ากล่องเต็มแล้วตอนนี้ เอากล่องกลับบ้านนะทุกคน กด E เอาวางก่อนดิmove ไป เรียบร้อยฮะซอมบี้ไม่มีแล้วไปเอากล่องไปเก็บที่เดิมก่อนฮะ ดีนะเรา mark ตรงนั้นไว้นะครับเราจะได้เห็นสีเขียวๆจางๆฮะโอ้โหแถวนี้เนี่ยผมว่า มีโอกาสฟาร์มได้เยอะเลยนะฮะ ต้นไม้ก็พอได้อยู่นะครับต้นไม้ก็ โอ้โหแต่ต้นไม้ก็ห่างอยู่นะ ผมว่าแบกตาเหลือกแน่นอนเลยเว้ย ไม่เป็นไร เราต้องมีภารกิจที่จะไปหาพวกอุปกรณ์ที่จะเอามาประกอบรถนะทุกคน แต่ตอนนี้เนี่ยเอาของไว้ก่อนเอ้ยอย่าเพิ่งถ้ากันลงน้ำนี่จบเลยนะ เอาวางไว้ตรงนี้ก่อนละกัน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเค2กล่องจำๆอิ่มๆไปเลยนะครับ เฮ้ยประมาณนี้แหละกำลังดีนะครับผมก็โอเคครับสำหรับเกม Mist Survival นะครับผมใน part นี้เนี่ยก็ขอจบเพียงนี้ก่อนแล้วกันนะทุกคนแล้วเดี๋ยวผมเนี่ยจะไปลองทำไอ้ตัวเนี้ยนอกรอบก่อนนะว่ามันสามารถที่จะสร้างบ้านเนี่ย บนพื้นน้ำตรงนี้ได้ไหมนะฮะแล้วมันเป็นไปได้หรือเปล่าถ้าเป็นไปได้ผมก็จะสร้างบ้านอยู่ตรงนี้นะทุกคนนะแล้วก็อาจจะหาของหาอะไรนอกรอบนะฮะทุกคนฟาร์มของฟาร์มอะไรไว้ด้วยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราเนี่ยค่อยเจอกันใน part หน้านะฮะผม part นี้ไปแล้วครับเอ้ยเริ่มสนุกนะเกมนี้เนี่ยแต่ก็ตื่นเต้นอยู่นะครับรู้สึกว่าซอมบี้แต่รู้สึกว่าซอมบี้เนี่ยเราไปไหนมาไหนเนี่ยก็คือมันก็ยังที่แบบว่าอยู่ในบ้านเนาะมันไม่ได้แบบว่าเดินเพ่นพ่านข้างนอกนะครับมันก็ไม่ น่ากลัวมากเท่าไหร่นะแต่ก็ไม่ประมาทนะทุกคนนะก็หาของหาอะไรไว้ก่อนละกันแล้วก็ตอนนี้เนี่ยผมต้องมีลูกกระสุนมีปืนเยอะๆไว้ก่อนนะฮะเพื่อที่จะสู้กับมันนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราเนี่ยค่อยเอาไว้ต่อกันใน part หน้านะครับ